เอาอยากอายเห็นบ่
หก
มึงดูเอ้ย
โอ้ย เป็นแหนบัดนี้
โยแหละ
โดแหลใกล้ไหมบ่
น้อยมาเลี้ยงที่กูจะทำกับข้าว
<laughs>
โอ้
เอาครับผมพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับฟ้าอึมครึมครับผมมื้อนี้บรรยากาศ คือยังฝนในตัวเลยครับผมมื้อนี้ไอ้มาอยู่บ้านกลับเลยครับนะนี่ครับไม้แบบนี้ครับ เปิดขึ้นมาอากาศที่รู้จักนะครับเนาะ <laughs> บ้านกลับครับผมมื้อนี้เห็นไหมเบิ้งนี่ครับ ยังมากนี่มาเห็นแล้วครับมื้อนี้มาครบเลยครับนะนี่ เพราะว่าตัวมันอาจจะยังอยู่ครับผมนี่นี่ครับ อืม มาเจอคุยไปนี่ครับคุยแรกเลยนะครับนี่ ที่ไม่เจอนี่ครับ คุยแรกเลย ใส่พุ่นแล้ว เออ วันนี้มาครบทีมนะครับผมพานสร้างพานสาร พานน้อยแล้วก็พานวัดครับผม มาครับมือนี้ให้มาใส่นี่ครับผมเพราะมันเพราะมันกัดนี่ครับผม นี่ ผมว่าอาจจะเป็นหนูใหญ่นะครับคุยนี่ ไม่น่าจะเป็นหนูเล็กนะครับนี่นี่ นี่ครับผมพี่น้อง พานสร้างห้องโอ้เป็นหนูน้อยท่านว่า เพราะว่ามันบ่น้อยแหละครับนี่ครับนี่ คุยแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ อ่ะจัดไปครับผมพี่น้องไอ้ไม้ใส่พังสีฟ้า พิฆาตไว้ตรงนี้เลยครับผมนี่เป็นยังไงเนาะ สีมีตัวปะ เดี๋ยวเราชมผลงานครับผมพลังสีฟ้า สูตรเข้มข้นคอยไหมลพบุรีครับผมนี่ครับนี่ครับน้ำสี ฟ้าฟ้าเลยครับเป็นตาแซ่บครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราชมผลงานตอนยามเลยนะครับเด้อไม่ขออยากใช้คำหรอกครับตัวนี้ตกดินแล้วครับนี่ วันนี้มาครับตอนนี้สี่โมงกว่าสี่ห้าโมงครับผม ไปครับผม แจ๋วพลังสีฟ้าลุย มาเจออีกแล้วครับผม อยู่ไหมครับแบบนี้น่าจะอยู่นะครับนี่รูรูรูแปลวอยู่นี่ เอ๊แปลวก็ยังเตียนๆอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับ รูเยอะเลย เราจะใส่รูเปลวดีไหมครับนี่ นี่รูเปลวมันพี่น้องเห็นไหม รูเปลวเลยอ่ะ ก็นี่รูมันอยู่นี่ครับ ขุดใหม่ๆเลยครับเนี่ย ยังไม่มีใครมายุ่งเลยครับผมนี่นี่ นี่ครับรอยครับวิ่งไปวิ่งมา นี่ครับ เออ นี่จะดักเป็นขี้ใต้ รูเปลวมันจะดักเป็น ข้าวโพด น้ำแดงนะครับเนาะ แล้วตรงนู้นก็จะดักเป็นขี้ใต้อีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมดักไว้ตรงนู้นแล้วหลังหนึ่ง เออดักสองหลังพอ ก็ขี้ใต้แล้วก็ข้าวโพดตรงนั้นเนาะ แจ๋วพี่น้องรอชมผลงานครับวันนี้ โอ้แจ๋วหุ่นพันช้าง นู่นครับตรงต้นไม้นะครับผม จัดไปครับผมแจ๋วพลังสีฟ้าเรา นี่ครับผมเราใช้พลังสีฟ้าตัวนี้ครับ ของไอ้ไหมลพบุรีครับผมแล้วก็กับเหล็กนะนี่กลับใหม่นะครับผม เพิ่งไปเปิดงานที่ชัยนาทมานะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะว่าโอ้ยไม่ดักที่กลับก็เก่าแท้สันวาเนี่ยเนี่ยกลับไปใหม่ใช้ได้สามปีนะครับสามปีสี่ปีใช้ได้ครับผมนี่ นี่ครับฉีดไปสองทีครับผม นี่ แจ๋วครับผมนี่ สุดยอด เดี๋ยวไปดูตรงนั้นเราจะใช้ข้าวโพด ขีดแบบไหนนะครับผมไปครับผมนี่ แจ๋วตามไป เราลุ้นครับผมคืนนี้ รูนี้ แจ๋วพลังสีฟ้าจัดไป นี่ครับหลังนี้ผมจะใช้น้ำแดงนะครับผมนี่ น้ำแดง นี่ครับ สูตรใช้ในป่าอ้อยนะครับ ใช้ดินแห้งๆแบบนี้ครับผมเขาเหมาะ เราจะฉีดน้ำแดงลงไปครับผม สองทีสามทีครับผมนี่เอาสามทีเลยเราชอบเบิ้ล นะครับผมนี่น้ำแดงครับผม จัดไปครับ นี่ดูดิน้ำแดงกับพลังสีฟ้าอันไหนจะหมังครับคืนนี้ แต่นี่เราไปสกัดไว้นู่นแล้วไม่เป็นไรใส่ไว้นู่นทีนึง นะครับเนาะ สุดยอด ปากรูอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ย จะเป็นไงพี่น้องเดี๋ยวรอชมครับผมนี่ แก้วน้ำแดงน้ำแดงแรงฤทธิ์จัดไปครับผมเจอกันตอนยามเลยนะครับทีนี้ เจ้าครับพี่น้อง รอชมผลงานครับ แล้วไปทิวนู้นอีกนู่น เป็นทิวป่าถั่วนะป่าเข้าถิ่นนะครับผม แจ๋วจัดไปครับ
ครับวันนี้เขา
มันไม่แม่อาจารย์เอาแค่นั้นพอแล้ว
กินข้าวกินปลาแล้วนะครับเนาะมันต้องกินข้าวหรอกว่าแต่ว่าห้องทองด้วยน้องงัวคอกพี่น้องเอ้ย
โอ้น้องหัวต้องสามสี่โลเนาะ
ผมว่าซีโร่เขากินนะครับ
โอ้ย
ทีมงานมาครบเลยครับวันนี้
มันได้ให้ยังมันดี
ผมพยายามครับแล้วครับผม
แยกแยกกันยามหนูเนาะ
ยังใหญ่แล้วครับผมอิ่มเลยเด้
แยกแยกกันยามหนูครับ
ห่างกันอยู่ห่างเป็นกิโลสองโล
อะไรครับอาจารย์ไปคนเดียวมาอาจารย์
อาจารย์ไปคนเดียว
เดี๋ยวผมจะไปดูนี่แหละผมไปนู่นไปนู่นไปนู่น ตรงนี้ทิ้งไว้ก่อน
โอเค
ใครใส่บ่วงเพิ่มก็ใส่นะมันนะ <laughs> อุ้ย พี่น้องเอ้ยหนาวครับมื้อนี้
มื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม
ทำไมมันหนาวเงี้ย
ไม่ต้องไปไกลถึงไอ้ไหนก็
อย่างงี้ต้องเพลงอาจารย์พอสุรพจน์เนี่ยนะ <laughs> ออกมันมาหอนไม้นะครับเขาที่เบิ่งกลับหลังแรกครับผม ให้บ้านสาวออกหน้านะครับเด้อ นี่ยามกลับกลุ่มแรกของไอ้ไหมลพบุรีนะครับเนาะ ไอ้ไหมมาใส่แบบแยกกันพันสร้างนี่ได้ไหมเอ้า
อุ้ย
เป็นไรพี่
เรียบร้อยนะครับท่านมาหนึ่งแต้ม
เอ้า ปา นโอ้ย เรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ครับพลังสีฟ้าเราทำงานแล้วครับ นี่
จัดไปจัดไป
จัดมาตัวแรกตัวแรกครับพี่
ฝนลิ้นหน่อยๆ
ฝนตกคนใส่ก็เป็นหวัดครับพี่น้อง <laughs>
คุ้มลบคุ้ม
เรียบร้อยเรียบร้อยเออนี่ครับผมเขามาทั้งขางเนี่ยมาจากปุ่นเนี่ย
ออก
เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สุดยอดครับผมตัวงามเลยหนูกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวครับผม จัดไปครับตัวแรกครับ
อันนี้ต้องเอาไปใส่กระแรงไว้ก่อนนี่
โอเคโอเค เช็ดเลือดตรงไหนเนี่ยเอายามเสร็จ อืมไป เรียบร้อยครับพี่น้องตัวงามเลยครับผม ตัวแรกครับมาแล้วครับผมหนูลพบุรีครับผมมาเป็นหนูที่ไหนนะครับวันนี้ วันนี้เราอยู่ที่ลพบุรีครับผม <laughs> เป็นว่าพี่
ครับ
จัดไปครับผมเดี๋ยวพลังสีฟ้าครับ
อืมคนละทาง
อ๋อสองทีไปครับผมต่อครับพี่น้อง โดนน้ำกันยากครับขึ้นนี่ไอ้ไม่ใส่ไปหลายหม่องอยู่ ที่เด็ดก็มีหลายหม่องว่าที่ตั้งกล้องไม่ตั้งนะครับเพราะว่าฝนตกพอดี โอ้โหไอ้ใบก็เซ็งขึ้นกันครับผมแต่ว่าพลังสีฟ้าเข้าประยานฝนครับเนาะ สู้ครับผม ไปต่อครับ เด็ดเลยพี่นี่ สองฟังเลย
โอ้เรียบร้อยไหม
ใส่หัวฮะ
มา
เรียบร้อยปะ
มามาฟังนี่
อ่าฮะผมว่าแล้วตัว อันนี้จะเป็นเงี้ยกับโพดได้ฟังนี่ลูกพี่
หายอีก
ข้าวโพดผมหายแล้วครับ
เกือบกี่ตัวหมกหรอก
พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ แสดงว่ามีหมูมาเอาไปครับข้าวโพด นี่นี่นี่เป็นแง่ข้าวโพดเนี่ย
ใช่ล่ะ
ข้าวโพดมันหายไปแล้ว
มีบ่ล่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาไว้ผมเก่านะโอ้ครับผมเอาสวยสองเข้ามาแล้วครับโอ้ยไหมขึ้นหมาในมือนี่
อืม
นี่ครับผม เอานี่เด็กข้าวโพดไอ้ผมก็เด็กไหมพี่ พี่เด็กข้าวโพดผมเอามากินพี่
ขับมาฟังนี่
มันคำฟังพี่หลวงพี่เอาไหม
นี่
จะเอาเงี้ยพอกัน นั่นน่ะ อ้าวแสดงว่ามันขับมาฟังพี่หลวงพี่
อืม
เอาคือเห็ดขากแท้
น้ำแดงเอามาย่อเยยน้ำ
โอ้เนี่ยมือเพิ่งสีฟ้ามันบอกกู
<laughs>
กูของแน่กว่าสันมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยจัดไปครับผมใส่ถุงครับผมพี่น้อง ห่างกลับไปแล้วก่อยคือเก่าครับนี่ นี่ครับพลังสี น้ำแดงเขาครับผม แรงลีดเลย เฮ้ย อืม เอ้าไม่ยังไงลูกพี่ โมเมนต์เลย ไปต่อครับผม <laughs> สองหลังแล้วครับไอ้ไหมเที่ยวนี่ โอ้มันนี่คือสิหมานอยู่ครับผมไอ้ไหม หาดูน้ำกันครับ ทางหน้าเพื่อกันเนี่ย ใส่สายขวาคือกัน มีร่องรอยเหมือนกัน เอาปะ เอาปะเนี่ย มันนี่ใส่ขวากันดิเอาไม่ยัง ไม่ยัง
ใส่จังซี่บ่
ห่วย โมเมนนะ
เห็นบ่
<laughs> เขาทั้งหลังอีกแล้วนี่
อืมสอดในหูนี่
ระวังเดี๋ยวมันจะลั่นมันจะลั่นเด้อลูกพี่ เบิ่งเบิ่งกระเดืองมันก่อน
เดี๋ยวเบิ่งกัน
โอ้มันฉลาดครับมันความความกลับเขาเลยครับ
อ๋อพริก
เป็นไง เอาน้ำหอมฉีดใส่ได้ไหมพี่
มันเดอะมันเดอะ
โอ้ยมันคือเป็นสันวะ
ฟังสายมันคือบ่
โตโถ ไปครับผมพี่น้อง เขาจะมาถึงโซนใหญ่แล้วถ้าเราเนี่ยที่ว่าที่ไล่โซนของพานสร้างก่อนนะครับเนาะ มันนี้คือบ่ใส่หมายเนี่ย อืมครับ ไม่มีหมายเลย ไม่มีหมาย
นี่นะ
ใส่หมายใส่ใส่อ่ะ มันมีเดี๋ยวจะให้หลงหมายหลงกลับถิ่นอ่ะ ไปครับผมยังบอกซื่อๆอยู่ครับ ไปครับผมไปเบื้องหลังสองของพานสร้างครับหมาย ใส่ไปใส่แล้วพี่นี่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ตู้
เห็นบ่มึงโอ้โห
เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว
มันฮ้อนบ่
โอ้ย
เรียบร้อยครับผมพี่น้องผมว่ามันดิ้นไปแล้ว
อากาศ
ผมว่าแล้ว คนพวกนี้หนายางก็
ที่แรกว่าที่เลี้ยวคนนี้ที่เอิ้นไปพุ่นนะ
เนาะ บ่มันเป็นคนกับคนดูแต่ว่าที่แรกคนมันแปลนหัว เอาพี่น้องครับผมจับไป
หายไปไหนล่ะ
พอแรงภาษาของเรา ยังคิดตานิ่ม
ใต้นิ่มนะ
เนี่ยหายพี่น้องแต่มีหมูมาไปเลย มีหมูไปแล้ว เปิดไป ไม่เห็นครับผมแสดงมั่วไปแล้วพี่เงียบไหมเงียบไปอีก หมูมันเอาเงียบไปแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ครับแล้วก็ ฉีดน้ำหอมพลังไฟฟ้า โอ้โหเรียบร้อยเข้าเต็มเต็มครับผมพี่น้อง แจ๋วพลังไฟฟ้าฉีดใส่เหมือนเดิมสองที พลังสีฟ้า แรงฤทธิ์โอ้ย
อืม
หัวฉีดมันเสียตัวพี่นะ ครับผม
อันนี้มันเคลื่อนง่ายตัวนี้
อืมขึ้นง่ายแล้ว ดึงถอยหลังหน่อย
มัน
โอ้นี่ลูกพี่ตัวหนาเจ้านี่ผมใส่ไว้เห็นมัน <laughs>
เคลื่อนง่าย
โอ้ยก็ถอยพักโพด
ถึง
นี่ดิ
โอ้ มาอยู่นี่
ก็ผมใส่ไว้เนาะ
ว้าย
สีฟ้าผมใส่ไว้หนาคุย <laughs> พี่น้อง เล่นหนาคุยแล้ว
ว่าจะตั้งกล้องนี่นี่
โอ้โหตั้งกล้องฝนมาตกก่อนครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ไหมนี่ไปตั้งกล้องขออภัยหลาย
เนี่ยเกาะที่ล่ะ โอ้
โอ้โหตั้งงามไปมันเก่าแล้ว นี่
ไม่ล่ะ
นี่มันเก่ามองใหม่ไว้ว่างนี่
เห็นปะ
อืม
อืม
โอ้โหพี่น้องตั้งเลยครับผม ตั้งกล้องเสร็จเลยครับแต่ฝนมาตกพี่น้องเลยว่าได้มาตั้ง โอ้โหสุดยอดครับผมนี่ เอาแต่กับพลังสีฟ้าเขาทำงานให้เขาครับ เนาะ
อืม
กับเหล็กไม้ไฟใหม่ๆแบบนี้เนี่ยเอาไม้เนี่ยมาที่ตั้งกล้องนี่ครับผม
อืมมันไฟของใหม่
ฝนมาตกพับหนึ่งครับผมประมาณสักสิบนาทีนะครับผม ก็เลยว่ามาตั้งกล้อง ถอยไปหน่อยมันติดหญ้าเอา ดึงไปอีกมันติดหญ้า
เอาผิดอัน
เอา ฉีดน้ำหอมหรอเปล่า ฉีดใส่ไปสองที
อืมออกอีกอะ
ปั๊มก่อนไหมมันบดไม่จะปั๊มปั๊มก่อน
อืม
โอ้
จัดไปอย่าให้เสีย
ไป
ต้องจังซี่
ข้างหน้าใส่กันหมายกัน เอาบ่ ซื้อ
เจ็ดโห
คือว่าสิบ่มียุงก็มียุงนะครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ดอกมันพอจะใส่ตรง
นี่ คนนึง
อืม มันมาแล้วมันเอาดอกนี่เด้ลูกพี่น้ำแดงเฮา
เฮ้ย
นี่เด้
ว้ายหมดเอาเตาะอยู่ถึงนี่
น้ำแดงม่วนเลยม่วนเลยคือเครื่องล่ำเลยวะ
ว้าย
เห็นปะ
เออ
เห็นไหมเออ
นี่แหละอันนี้จะเล็งกล้องอีกตัวหนึ่งไง
โอ้ย
พูดนะหลับตาพิมพ์เลยครับ
เมียใครทำมันเขาฮอดเครื่องล่ำพี่น้องเอ้ย
บก
เอามันก็พุ่นเหรอพี่โอ้ตั้งกล้องผมมือนี่ผมหมาเนี่ยโอ้มีลูกลูกใหญ่แล้วนี่
มันทั้งสองอันเลย
มันโอ้เอาน้ำแดงใส่ไปครับผม
พลาดพลาด ทำงานทั้งสองอย่างตัวนี้
พวกนี้ครับบ่มีกลับเป็นบ่
นี่
ใส่
ข้างหลังเดี๋ยว
มีหลังเดียวฮะ
ก็นั่นนะ มันอยู่
มุงนี้บ่ได้ใส่ไว้นะครับผม เอาหมองกับพลังสีฟ้าผมใส่ไป โอ้ปลดพลังสีฟ้าบ่จู้ซื้อพี่น้อง อ๋อบ่ได้โอ้ยเฮ้ย หลังนี้อ้าวหลังนี้เอาครับนี่หลังสกัดไว้นี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อย
โดนบ่
โดนแล้วครับผมแต่ว่า
สั้นนะ
หลังนี้เอ้าหลังนี้มันดึงผมถอยหลังลูกพี่
นี่
เอานี่เก็บหนูก่อน บอนี่ไหม
นี่
หลังนี้มันดึงผมถอยหลังวะ เฮ้ยเอียงวะ นี่ ผมว่างไว้นี่นะครับพี่น้องนี่ ผมว่างไว้นี่เนาะ มันดึงเขาถอยหลังเสยครับพี่น้อง มึงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจัง
นี่ครับหลังสกัดของเขาอยู่นี่
นี่อะไร
นี่เด้นี่เด้ผมให้เจ้าใส่ไว้
ว้าย
เรียบร้อยครับผมนี่ครับ
จังซี
สองห่ลังซ้อนครับอยู่นี่ เดี๋ยวจะป้ามึงนี่นะเดี๋ยวป้ามึงนี่ ป๊าดโคตรแลนโดดเหยียบ
โดดใส่ตัวนี้
โดดเหยียบมีหมูมาเอาเงียเข้าไปทำตัวนี่
เดี๋ยวเบิ่งกัน
โดดเหยียบครับนี่แบบนี้ <laughs> แสดงของนี่สิมีอะไรตัวอยู่ครับผม เงียบไปมีแล้วเข้าไปแล้ว มีหมูมองอยู่แล้วเห็นเห็นเห็นบ่เห็นไหมต้นหนาจัง นะ
เป็นจังซี่
อย่าบ้านี่เฮ้ยอย่าบ้านี่เฮ้ย เอาเก็บหนูกัน แม่งสองหลังซ้อนครับตรงนี้ เอาหนึ่งสองสามตัวซ้อนเลยครับผมตามคาดครับ
ตามคาดโอ
โอ้ขัน้ใส่ขันตั้งกล้องแจ้วเลยเนาะโอ้ยฝนเหมือนมาพาพี่น้องเอ้ย
มา
หลังนี้หลังสกัดผมเป็นไหนครับ ตรงนี้ยังซื่อๆอยู่ครับผม เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับผมนี่พี่น้องครับ เออ นี่ ว่าได้ไหมพอ จัดไปครับผม จัดไป โอ้เรียบร้อยเลย เข้าด้านข้างมาด้านข้างครับเต็มเต็มครับผมนี่ มือเหลือครับก็เล็กไม่ไฟไหมกับไม้เฮ้านี่ เห็นไหมสีเข้าด้านข้างน้อยนึงก็ว่าเป็นมีปัญหาครับผม จัดไปเก็บครับ มุนนี่คือเป็นซีนมุนพี่น้องเอ้ากลับผมหายแล้วพี่ กลับผมไม่ใช่ล่ะ
มัด
โอ้พูดนี่พูดนี่ลูกพี่
ไหน เกียกตมออกหรอก
เอาเอาขึ้นไปเองสั้น เอามันหลุดเสียกไป พี่น้องมันหลุดเสียกไป <laughs> เข่าเต็มลักครับผม
เข่าเต็ม กินน้ำก่อนเด้อ
เอาล้างเลยล้างน้ำก่อนโอ้ เนี่ยเขายังอยู่ โอ้โหตุกแกงดูผิดน้ำที่ต้มเบิด แกงที่ต้มเบิด
อันนี้หาย จับเนื้อออกก่อน
แกงขี้ต้มไปก่อนโอ้พี่หน่อย
เจ็บขาเด้อ
คนสวยก็เจ็บขาครับพันสร้างกันได้ เอาให้มันสลดน้ำกัน เขาเต็มเต็มเลยโอ้มันตัวหน่อยเด้อตัวใหญ่เด้อมันเปียกน้ำซื้อได้พี่เนี่ย
อืม
หนูเปียกน้ำตัวใหญ่เด้อ
เดี๋ยว
<laughs> เจ้าพี่น้องเก็บหนูครับผมอุ้ยเนี่ย เอาบ่ล่ะ
สวยอยู่กลางน้ำ ยังบ่ทันมา
เอาไปครับ
ไปเบิ่งทางสลักสิ เขาว่าตีแปรอยู่นะ
เป็นไง เขากัดไว้สลักไว้มันเจ้
อืม
นี่
น่าจะมี
ใส่นะ
โอ้โห
มันก็ว่าใส่ไปหมดอยู่ว่ามันค่อยมันขุด
ที่ว่าห้อยที่ว่าให้ไป
นี่ นี่เนี่ย ผมใส่ด้วยหลังเนี่ย
ว้าว
นี่ยัง
ว้าวขาวเปิ้นเวิน
อือหือเรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ครับ
ห้อยคุยห้อย
ให้มันขุดกินครับนี่เห็นไหมให้มันขุดกินเห็นปะ แม่งรอแหล่ปะ ใส่มันก็ได้พี่โอ้เข่าเต็มเต็มหนาเลยวะ ยอมแล้วยกสองมือผมได้ครับ หอมแท้ยอมรับยอมรับมันบอก <laughs>
ใจสวย
เฮ้ยบ่เสียก็ต้องเสียแหละครับผมพี่น้องเนาะพลังสีฟ้าคอยไหมลบลี่ครับผมพี่น้อง การันตีเลยครับผมพี่น้อง
คน
ไหมรับประกันคุณภาพครับผม
ไม่ต้องได้ตั้งกล้องให้เบิ่งเลยนี่
นะ ไม่ตั้งกล้องเลยครับผมเอาสดๆเลยครับนี่ ไปครับ นี่อยู่ในหลังหนึ่งนี่ครับนี่ผมว่า นี่ใส่ปะนี่เด้อลูกพี่ ซื่อๆอยู่กลับใหม่ด้วย เอาไปครับผมพี่น้องหลุดกันต่อครับ นี่นี่ที่เด็ดของผมเลยนะ ฮะ อ๋อเครื่องว่าเถอะ กลัวมือเจ้าจะเหยียบด้วย เห็นมัน
มันพลิกให้
อือหือ
มันเล่นสร้อยเล่นแหวนเจ้าเลย
โอ้โหมันพลิกในพลิกกลับผมเสยครับพี่น้อง
มือพลิกลั่นอยู่
นั่นแล้วก็ลันลันพลิก โอ้โหเขาทั้งหลังครับผม เขียนแดงเด้อ ครับผมหายพี่หลังนี่ นี่ผมผมว่าวันนี้ครับ คุณดีครับ คุณดีครับผม
หนึ่งแต้มแล้ว
มันคือฟัดที่แหลมมันก็นอนอยู่นี่มันก็ใหญ่ฟังพุ่น ฮะ
แนวหลาบ
นี่คือว่ามันนอนอยู่นี่เราเห็นมั้ย
เออ
อ๋อ เจอน้ำแดงเข้าไปครับตัวนี้ครับ ไอ้ยาดังอื้อสันว่า เรียบร้อยครับอืม
ไปอย่าให้เสีย
อย่าอย่าน้ำแดงพี่น้ำแดง อัดเข้าไปครับ อืมโหลแหล่กับน้ำแดงไหมบ่ อืม บ่ มางามปะนี่ไหม จัดไปครับพี่น้องลุยต่อครับ พี่มาเด็ดท่อครับพี่น้องบ่
วางแรงวางคำดู
โอ้ยมันปิ่นครับผมนั่น จัดไหมเนี่ย มันคือเขาทั้งหลังผมวะ
หันไปทางไหน
เนี่ย
คือหันแนวงามอยู่
มันงามแล้วไปมันต้องมาตรงนี้แหละครับผม
อืมอันนู้น
สามพันน้ำกันสี่พันห้าพันเท่าไม่ยังนี่เอาแมวมาอีกแล้ว
อืมแมวอยู่ไหนเนี่ย้
โอ ยมันแมวครับพี่น้องครับพี่น้อง โอ้บักทุนเดินบักเทินเดินบักทนทน
โอ้แม่นหนูผู
อือหือนี่ครับผม โอ
อืม้
โอ้
อืม โอ้หลอดทองขาวสามมันเนี่ยไอ้สอง
ตัวน้อยเป็นคน
ใส่ของเจ้าอยู่ใส่
โอ้น้องหอย
โอ้ของเจ้าของบอกมาเออแม่โอ
ของของดังเขาแอบ้ แอบเนาะ
อยากอายเนาะ
นี่
โอ้อยากอายว่าแต่พี่น้อง
ห้า
เอ้าอยากอายเห็นบ่
หก
มึงดูเอ้ย
โอ้ เป็นไหนบัดนี้
อยู่แหละ
โดเลใกล้ไหมบ่
เดี๋ยวไม้แตกอีกเลย
น้อยมาเลี้ยงที่กูจะทำกับข้าว โอ้
<laughs>
จัดฉากแล้วก็ถ่ายรูป
จัดไปเลย
ไปไปไป
เป็นหลักฐาน
เออ
เอาเนาะ
บ่ธรรมดาเด้เลี้ยงไปเลี้ยงเลี้ยง ยืด
ทำมันตัวให้มันเรียบร้อย
ยืด หนูลพบุรีครับผมนี่ดูดู ไปถึงชัยนาทมาโอ้
เฮ้ยตัวนั้นความไม่ดีนะอะไรไม่รู้กินไส้มันก่อนยังเป็นอยู่เลยนะ
เจ็ดเรียงเรียงสองสอง
ดิ้นหลุดไปสองตัวสามตัว เข้าเหลี่ยมมันไม่มีที่ปิด
เข้าเข้าไม่ดีเข้าข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล็กแมววันนี้นี่เลย
อืม
<laughs> นี่
ปอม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 
สามสี่ อืม
เอ้ย
จ้าง
ครับ
เอา
ธรรมดาแล้ว
เราความให้เนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้ว
ใส่เรา
มา
บอ
เอาตัวนั้นถอยขึ้นมาตัวนึง
เออ ต้องหอมมาก็
หมดแล้วเรานุ่นไปไว้มุมสุดกองเลยสี่ตัวนี่มุมนี้มันนี่เออ
ต้องหอมก็ได้
หันหัวชนกันกลึบ เจ๊ เท่าไหร่นับทีนี้ รอบแรกครับ
สองสี่หกแปดสิบ
นับเสียงดังฟังชัดเลยหนึ่ง
สิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไหม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหยี่สิบเอ็ดตัวครับผมคืนนี้รอบแรกของเรา
เด้อลาไปสอง
โอ้โห จัดไปครับ
ไหม
เดี๋ยว
ลาดหมู
เรียบร้อยครับผม
เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
เจ็ดสี่
เยอะสิ
เก้าสิบหก
เจ็ดสี่
หกสี่เก้า ตัวดีไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ติดเรียนสามเรียนสี่อ่ะ
เออไอหมายตั้งกล้องอะสามตัวซ้อนเลย
เอาเอาน้ำเปล่าที่
บอกเราจะให้ไหมเฮ็ดวะพูดแล้ว เอาขออาจารย์ครับพันหน่อยครับผมตัวใหญ่เลย โอ้โหวันนี้เรา เอาพ่อเป็นไหนเป็นตาเลยครับผมพลังสีฟ้า จัดไปครับผมเอาเจอกันไหมนะครับตอนเช้าว่าเป็นไหน
ทั้งฟ้าทั้งน้ำแดงแหละครับ
จะเป็นไงผลงานของเราเนี่ยถึงฟ้าน้ำแดงเล่นเละหมดเลยวันนี้
และไป
จัดไป
หมายน้ำท่วม
แจ๋วแจ๋วเอาจัดไปครับผม ลูกพี่
เอาครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผมอู้ตะเวนกำลังขึ้นครับผม เออ ไปครับ พยายามกลับนะครับผมวันนี้ ทำไมกับพันสั่งพยายามกลับนะ จะเป็นไงครับเช้านี้ ก้งก้งไม่แห้งเขานะครับเมื่อคืนนี่ เป็นยังไง เจ้าของหู เออทั้งหมดกะพันสร้างเอ้ย พันสารครับพันสวัสดิ์กำลังหยาบทุนเลยนะครับเนาะ ให้ยายกัน มาได้ลูกพี่ นี่ครับนี่นี่ยามหมานมาไหมครับนี่ ยามหมานชัยนาท <laughs> เจ้าของยามไหมเมื่อคืนได้เต็มยามเลยครับเด้อ
ขึ้นกับเต็ม
โอ้หมานครับ ไปครับผมลุ้นกัน อยู่ของหูนี่มั้งนี่ วางเทิงบ่ถือบ่เฮ้ย
คือเป็นปุ่ม
หืมมันถึงแล้วบัดนี้ คือเป็นจังซานพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคลียร์เคลียร์ครับผมพี่ยัง เห็นไหมครับนี่ มันยังบ่ตุยครับผมนี่เห็นบ่
รับกำลังรับ
รับอยู่เลยครับเอาเก็บเคลียร์กันครับผมเอาเคลียร์เข้าขึ้นครับมันบ่กัด นี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับ ติดขาหน้าครับผมว้าย เอาตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมพี่น้องเอาเหียกหมาแล้วบัดนี้ ตัวนี้ผมตัวน้อยก็เจ็ดแปดขีดครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมจัดไปครับ เออถุงบ่ถุงบ่ครับนี่ขาก็อยู่เอาครับผมใส่ถุงงานใส่ถุงมัด ถุงมันเพื่อนเนาะนี่เนาะ <laughs> ที่ถ้าครับหม่องที่ว่าตั้งกล้องเมื่อวานนี่ครับผม ที่ว่าบ่ได้ตั้งนะครับกล้องโอ้เสียดายแห้งไงไหม อืม โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ อืมนี่ครับผม เรียบร้อยครับผมเมื่อคืนมันมาจับเด่นซื้อ อืมอืม เจ้าของหู้ครับเจ้าของหู้ครับผมพี่น้องนี่ครับ กับไม้ไหมครับนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ เรียบร้อยเออหือ กับเหล็กโมดิฟายของไอ้ไหมลพบุรีนี่ครับเจ้าของหู้นี่ครับ เอ๊ะ อืมคือเสร็จไปสองครับผมครับมื้อนี้ เขาเต็มๆหนาเลยครับผมนี่ แสดงผลออกมาจากหู้อะนำเลย นี่ครับ ในภาษามาเก็บครับ อืม หลังนี้บ่เอา หลังนี้เมื่อคืนเอาไปแล้วสองมาบ่เอาครับ อืม เรียบร้อยครับผม เป็นไงลูกพี่ มาส้นพาดสร้างนะครับผมพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง ทางนู้น นี่น้ำแดงเมื่อคืนนี่เป็นเก่งนะครับหลังนี่นะครับ อยู่นี่สามหลังถือพุทธทั้งสามครับผมเมื่อคืนได้ไปสองเนาะ น้ำแดงแล้วก็ ที่ใส่อยู่นี่หลังหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งที่เด็ดของผมอยู่นี่พูดแล้ว ห้อยงามๆในมุมนี่ไหม เอาเรียบร้อยครับผม
นี่วะ
เอาเจ้าของห้อยคือที่ตัวน้อยเนี่ยลูกพี่ นี่ไหม
อ๋อมัน เจ้าของห้อยมักเป็นจังซี่เหรอ
เบิ่งพุ่นอ่ะ
<laughs>
พี่น้องเบิ่งเจ้าของห้อยบักใหญ่เลย โอ้โหเรียบร้อยครับผมพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันน่าเป็นไปได้ <laughs> โอ้โห
ดูตรงนั้นเลย
ห้อยคือใหญ่อยู่วะ
นะ
ห้อยบักใหญ่เลยมันมาผิดบ่ไป
คือหูหูนั่นเลย
เก็บไปครับผมพี่น้องครับผมก็บรรยากาศ ยามหนูครับเช้านี่อุ้ย ลมหนาวฮัดวีวีครับผม อืม
ลมว่าว
อืม
ไปพูดอยู่พุ่นล่ะพี่ อยู่สองหลังมาตั้งนี่สองหลังสามหลังสามหลังทั้งนี้เนาะ ไปครับผมมีที่งามทั้งหุ่นอยู่ โอ้โหนี่บรรยากาศเศร้าๆครับผม ลมหนาวข้าวดีดครับผมเนี่ย <laughs> เดินใกล้ไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจ็บตัว ก็ข้าวดีด <laughs> เอาไปครับผมเจ้าเท่าหน้าหรือยังไงเนี่ย เอาครับผมพี่น้อง หลังสุดท้ายของเขานี่นี่นี่ผมเน็บถุงเงี้ยวไว้นี่ครับผม ให้มาสั่งเอาเอา เรียบร้อยครับผม อ้าวเจ้าของทางนี่เมื่อคืนถึงรู้ท้องขาวอันที
แม่น
เอา
มาแล้ว
สามารถแกงมือครับนี่ห้อยลงไปอย่างนี้ครับนี่นี่
เราแรก
เห็นปะ รอแหล่บ่โอ้คือนิ่มๆอยู่วะ เอาจัดไปพี่น้องจุดังเป๊ะเลยเห็นบ่ครับผมนี่ กลับไม่เนี่ยกลับม้วยไหมครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ได้องศาครับเห็นบ่ตีเข้าไปกกหูแล้วแป๊ด นี่
เรียบร้อย
จุดังเป๊ะเห็นบ่เงี้ย พอจุดังก็หักเลยครับ <laughs> เอาไปครับผมพนี่ไปเบิ่งอีกหมายนึงพูดนะครับผม ของพันษาก็ไอ้ไหมก็อยู่คนนะครับเนาะ ไปไปเลย เป็นไปตามคาดครับผม อืมจะได้เดี๋ยวจะพาอีกสักอาทิตย์นึงจะพามาเลาะนะครับเนาะซ้ำเก่า น่าจะยังมีตัวอยู่ครับเพราะว่าบดเลาะบ่ทั่วครับ น้ำมันขาดดี อีกอาทิตย์นึงน้ำมันอาจจะขาดแล้วครับผม ไปนี่ตรงนี้ตรงนี้คุณนะ จะพายางให้ทัวร์เลยครับรอบหน้าไปไปครับ โอ้พันสร้างมากครับผมพี่น้องโอ้นี่กันละเกียห้วย นี่พันสร้างได้เฮ็ดตัวเนี่ย อักเอาจมสอบคักตัวนี่เนาะ โอ
รอได้ไหม
้ เอามาทำไมทำตูน
นั่นตัว
เลขตัวหนึ่งสี่
สาม
สามโอ้คือขอนแจ้งเนี่ยหลวงพ่อเราพยายามเราเมื่อคืนเนี่ย
จะรู้เล่นบ่
นี่ ยังนี่ คือขอนแจ้งโอ
ดึงแห้งโพด
้
มาสรุป
ข้อขาด
เอา
เนี่ย
เอาครับผมพี่น้องมาสรุปผลงานกันเลยครับผมนี่
เศร้าบ่
โอ้โหงานเศร้า
ไปไป
เบอร์เบอร์อาจารย์
เนี่ยถุง
นี่ถุงนี่ถุงหมานของตัวนี้เบ้อร์ถุงหมานถุงหมานชัยนาท
โอ ยเดี๋ยวมาเนี่ย
ถุงหมานเนี่ย
เอ้ยโอ้ยพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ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 
โอ้นึกว่าเบิด
โอ้ยเบิดจังไหน อืม ตัว
ตัวยู
โอ้ เก่าต่อ
คนสุดท้ายมาได้อยู่ลพบุรีนี่ดูนี่
อืมได้คือกันล่ะ
<laughs>
เขาจะเสียใจ
นี่ เอา
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัวครับเสาร์นี้
หลายตัวหลายเศร้าอ่ะ
เอาตอนเสาร์ได้สิบห้าตัวนะครับผลงานพลังสีฟ้าน้ำแดงของเขาครับผม เอาให้ละนาวครับผมวันนี้ หมายลพบุรีเขาครับผมพี่น้องเอ้ย จัดไปครับเอาเจอกันใหม่นะครับเด้อสำหรับเสาร์นี้ หมายลพบุรีทีมงานครับผม พันวัดครับผม พันสร้างครับผมแล้วก็
สวัสดีครับ
อาจารย์สารเท่าครับผมนี่ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนแรกครับผมสวัสดีครับ
ครับ